เสียงอะไรอย่างนั้นน่ะเสียงเกมยังไงล่ะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 พวกพวกพวกนายน่ะพวกนายอยากให้ฉันเล่นเกมนี้เพราะว่าอยากหาคอนเทนต์อย่างนั้น <laughs> โอ้ยเยี่ยมเลยถ้าจะขนาดนี้นะแชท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 เล็กไปเปล่าวะ sorry โอเคโอเคเข้าใจอุ้ยแย่แล้วโดนจับได้แล้วสิหายตึงเลยเฮ้ยกลับมาดิกลับมาดิคุณพวกคุณต้องชดใช้กับการที่บังคับผมเล่นเกมผีนะฮะโดยเฉพาะคุณพะโล้เดี๋ยวผมรอคุณพะโล้กัน <laughs> สวัสดีคุณเมลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่าเราใช้โชว์ไมค์ได้นะครับถ้าอย่างนี้ โอ้ เราต้องผมว่าเราน่าจะ threshold สักนิดหนึ่งเนาะให้เราแบบพอพูดได้บ้างใช่ไหม อ่ะประมาณประมาณนี้ น่าจะโอเคนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันให้กระซิบอย่างเดียวเราเราจะกระซิบอย่างนี้ทั้งไรจริงๆเหรอจริงปะ นี่เอาสักอย่างนะ เอาดูระดับแบตเตอรี่กล้องผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันให้ทำอะไรนะโอเค แต่ผมรู้ประมาณว่าน่าจะเอาตัวรอดให้ถึงประมาณแบบ สิบนาทีปะสิบเจ็ดนาทีสิบยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย นานอยู่นะ เอาล่ะโอ้มันกระตุกเลย โอ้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 คอมไม่ไหวคอมกากเกินผมไม่ไหวไม่ไหวปรับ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 ภาพใหม่ปรับภาพใหม่ เอาต่ำต่ำสุดๆไปเลย <laughs> เฮ้ยมัน มันไม่ควรจะกระตุกขนาดนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเอา เอาตายแล้วเหรอ เนี่ยดูดิผมยังไม่ทำเสียงดังอะไรมากเลยนะดูดิดูสภาพโอ้โห มา test เสียงได้นะครับก่อนจะแปะแปะถูก คือผมอะ test เสียงไปแล้วนะครับ test เสียงไปแล้วนะครับแต่ว่าแต่ว่าเราแชทเราไม่อนุญาตให้ผมขี้โกงนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คือด้วยความที่ผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ด้วย เอาอะไรวะกดอะไรวะเนี่ยกดอะไรวะเนี่ย ไป <laughs> ตายแต่เปิดประตูเลยนะ เออเนี่ยค่อยค่อยดีขึ้นหน่อยเออเห็นไหมเนี่ยพูด ยังกระซิบอยู่เลยมันมันจะเกินขีดแล้วเมื่อกี้ วิ่งได้ เกม อย่างตุ๊กตุ๊ก แต่เราไม่ต้องทำอะไรปะ เราต้องทำอะไรปะเนี่ย สวัสดีครับสื่อสารกดกระโดดไม่ได้ กดกระโดดไม่ได้คือคือยังไงอะ
เจอตกใจอ่ะ
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยนะครับ
แกไม่รอดแน่ว่าแล้วแกต้องกรี๊ด
เกมไม่รอดแน่ว่าแล้วแกต้องเกิด ผมจะบอกความลับอะไรให้ว่าตอนเนี้ย ตอนนี้การ์ดจอผมผมมันแบบว่า การ์ดจอผมคอขวดแล้วครับหมายถึงว่าการ์ดจอผมทำงานเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย ฮะดูสภาพว่าเกมอาจจะไม่ไหวนะครับ ก็อาจจะต้องทนโมเดลผมกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่ทุกคนจะไม่ได้เห็น ความคมชัดของเกมมาก อันนี้พี่ตุ๊กตาอะไรเนี่ย ไอ้จ้า แม่แอนดูแอนดูสภาพ สวยแซ่เซ็กซี่ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณโบคุยังไม่กรีดครับยังไม่กรีดไม่มีครับไม่มี เริ่มเกมเมื่อกี้ใคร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 เดี๋ยวต่อยเลยมีปืนเดี๋ยวต่อยให้มีปืนมาต่อยทำไมวะ ไม่เดี๋ยวแล้ว แล้วทำไมเราเราสุ่มเกิดใช่ไหม ตอนนี้อยู่คำสัญญานะครับ ก็มาสิคะ แป๊บนึงนะผม คือที่ที่ไม่ได้ตั้งค่าบ่อยไม่ไม่ได้กดตั้งค่าบ่อยเพราะอะไรหรอก มันมันหน่วงอะฮะมันหน่วงมาก อ๋อกด X ซูมออกโอเค เป็นละเป็นละ โอ้นี่มันกระโหลก กระโหลกกว้าง ทำไมสัญญาต้องเล่าหรือ ทำไมต้องเล่าหรือด้วยทำไมครับครับคุณรู้ว่าผมลิ้นพัน สวัสดีครับเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตตอนนี้ผมเป็นไงบ้างเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ มันจะเด็ดกากมากนะครับตอนนี้ ต้องเปิดไฟให้ นายจะเห่าทำไม
อาเจอตกใจอ่ะ
ขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะครับสำหรับ donate ด้วยนะครับเซน
ใครอยู่ข้างหลัง
ไม่มีไม่มีดูแล้วไม่มีอย่าไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอกรอบเนี้ย ชินแล้วชินแล้ว นี่คือแบตเตอรี่ อ๋อที่หยิบมามันใช้เลยเหรอ อ่ามันเก่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้หรอกนะ ครับ เซนเอง ครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ทั้งยันเช้ามันจะเป็นไงนะ เว้ยมันจะไป มันจะไปน่ากลัวเลยใช่ไหมเราต้องลงไปข้างล่างนะครับ ความน่ากลัวขวานได้ปะขวานได้ปะ เอาไปฮัตเชยเดี๋ยวฮัตเชยดังว่าได้เก็บตายแล้วก็วิธี ที่เพิ่งผ่านไปได้แค่สามไปถึงด้วย ตอนนี้เฟรมร่วงเป็นเล่นนะครับตอนนี้ร่วงเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ กระสือมีกระสือใช่ไหมเกมนี้โอ้โหเสียงดังจังๆ สวัสดีจ้า สวัสดีครับผมเซเอง นี่คืออะไรมีแสงด้วย ผมว่าจะไม่มีอะไรมาไล่ฆ่าหรอก ไม่มีอะไรหรอก หลอนไปเองหลอนไปเองมัวซัวตัวเหลง เราต้องตามไปสู่แสงสว่างนะครับที่ตูนบอกไว้ต้องไปสู่แสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่าง โอ้นี่ตู้กดน้ำซื้อถั่วเหลืองหน่อยไหม เออซื้อนมถั่วเหลืองหน่อยเพื่อนได้ save คนละเกมโอ้โหเอฟ กราฟิกแตกเลยละเอียด
เจอตกใจอ่ะ
ขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะครับ ยังยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่อันแน่รอดอยู่อันใดบันทึกอะไรก็เยอะ
ท่านแน่
ขอจุ่มแป๊บนะเดี๋ยวก็มาโอเคครับผมกลัวก็บอก
เจอตกใจ
มีงี้ด้วยเหรอ
อ่ะขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ดาวดาวดาวเดอะโรดดาวเดอะวิดโรด
ดาวดาวดาวเดอะโรดดาวขอบคุณคุณเดดี้นะครับสิบบาทโอ้โหดาวจริงเดี๋ยวนะเอาแล้วทางนั้นผมยืนนิ่งๆผมจะโดนกระทืบไหมอะ ผมรู้สึกว่าถ้าหากว่า อันนี้ไง เอาตายตาย <laughs> ตายเลย <laughs> ราวนี้ถ้าถ้าชนะหรือแพ้ก็ ก็ควรค่าแก่การพอ เพราะผมว่า มันคงจะถึงเวลาแล้วแหละ นี่ไงผมตกใจเสียงดังไงฮะคุณเอ้ยเอาไอ้กระโหลก กระโหลกกวางมาอยู่แล้วอะ ผมก็ตกใจใช่ไหมพอผมตกใจขึ้นมามันเกินขีดตรง limit เนี่ยนะฮะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบว่าตายนะครับ ขอแค่แบบว่าตาย ไม่ว่าจะด้วยพิธีอะไรก็ตามถ้าเสียงเสียงเสียงผมดังเกินขีดที่เขากำหนดไว้คือเท่ากับว่าตายนะครับ นี่คือความเหี้ยมโหดเกมนี้ ประตูนี้ล็อกอ๋อน่าจะคนละที่ปะ ดูละเก็บก่อนเลย อร่อยหอ ที่ถูกที่ผิดไปเนี่ยเข้ามาเนี่ย นั่นเขาวงกต ในสวนนะฮะ จะเจอ creeper หรือเปล่า คนละเกมว่าเอ้ย เข้าละสถานพยาบาลโอ้ ออกดีกว่าไม่ ไม่เป็นไรครับอะไรที่เราไม่ไปเราก็ไม่ไปนะครับ เข้าไปทำไมให้เราปวดให้เราโดนกระทืบใช่ไหม วันนะ ไปไหนละ <laughs> ดีครับเราเคยรู้จักกันหรือ เปล่าคุณ จาก จาก อยากให้ แล้วก็ไม่มองแล้ว ก็สิเนี่ย เสียงค้าง เอาเต็มเลยนะครับ อ๋อโบสถ์ปะ ที่เราเข้ามาตอนแรกแล้วก็เจอแบบ เฮลเย่ อะไรข้างนอก เย่ เอ้ my god โอ้โห เอาสผมดุงจีดเลยเอาแบบว่าช่วงช่วงถ้าแบบว่าเกมหนักๆหน่อยช่วงช่วงปลาย ปลายเดือนเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปหาดูการ์ดจอใหม่นะครับ คนเอ้ยก็กำลังคุยเรื่องแบบสำคัญสำคัญไงกำลังแบบ โอ้เขาคงขอบคุณโดเนทแล้วก็มา แกล้งมาหลอกมาหลอนเนี่ยแล้วทีนี้พอผมลืม ต้องวิ่งหนีไอ้ลูกละ แต่เช้าเช้าเหอะ ตลอดปะลุ ลุง เตรียมโดนว่าโดน ว่าโดนละ แน่ ว่าโดนแน่ ว่าโดนแน่ รอด ว่าโดนแน่นอน เก็บไว้สุดท้ายแหละโดน แต่ไฟกระพริบ ผมได้นิดเดียวขอบคุณครับใครยืนมองอยู่ไม่มี ไม่มีมีแต่กาตกมาตายเมื่อกี้ รอบ จำได้จำเสียงได้ครับอีกรอบ อ่ะมันมันแบบว่าไอเซนหมดเอาจริงอะ จริงอะนะ หมดเอาจริงอะนะ ไอต่อ มาแล้วปะเสียงดังได้ยัง ต้องทำอะไรต่อ มาแล้วปะชนะปะ ชนะแล้วใช่ไหม ไปอ่ะ เอ้า ชนะแล้วทำไงอ่ะ ชนะแล้วก็ชนะแล้วเหรอหรือว่าเราต้องเสียงดัง ยังไง <laughs> แม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ยบ้าไปเล่นแล้ว